สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ค่ำวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมไปหาหมอตั้งแต่ตี 4 พี่น้องนะครับ นัดไปรับยาไปตรวจน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม บ้านเฮาจะไปเช้าแน่นะครับ ไปรับบัตรคิวท่านผู้ชมนะครับ ไปแต่เช้านะครับ ก็จะได้รับยาไว แล้วพี่น้องได้พบหมอไว <laughs> เอาบรรยากาศนะครับ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นบ้านเรานะครับ บ่าวเฒ่าถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเมนูแลงนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้เจ๊เพิ่นได้หยังนะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ เป็นทุ่งนาที่พี่น้อง ฝนก็ตกปล่อยๆ อยู่ครับผม ครับ ดูท้องฟ้าพี่น้องนะครับ ท้องฟ้า 6 โมงกว่าจะทุ่มแล้วนะครับ นานี่นาทำนานะพี่น้อง จะมืดเร็ว เอ้ย จะมืดช้านะครับ จะมืดช้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อันนี้ก็บ้านพี่สาวนะครับผม ครับผม เอาไปเบิ่งเมนูนำกันนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่ได้เมนูอะไรวันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงชุดบนให้เลยพี่น้องเด้อนะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ มา 9 เด้อพี่น้อง เลขเด่นบ่พลาดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูนำกันครับ เอา เข้าครัวเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม วันนี้นะครับ มื้อนี้เป็นครึมๆ นะครับ ฝนลิ่นๆ ท่านผู้ชม สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็น
สวัสดีค่ะ
โอ้ สองเตาเลยตัวนี้
สองเตา
เตาคู่เลยตัวนี้
เตาคู่
พี่น้อง
พร้อมกัน
ไฟเจ๊นี่บ่ต้องห่วง ไฟแรง หม้อไหม้เรื่อย คนก็แรงบ่เจ๊
คนก็แรง
<laughs> พี่น้องนี่
เอาเรื่อย
เจ๊จำได้บ่ มื้อที่ไอ้ไฟไหม้กระทะ
แม่น
พี่น้อง ดีที่บ่าวเฒ่าเคยอยู่โรงงานแล้วก็ไอ้เคยอบรมดับเพลิงมาพี่น้อง
โอ้ย เจ๊ก็เก้อคือกัน
ไหม้ทั้งกระทะเลยครับ เออ
บ่าวเฒ่าเชื่อบ่ ชุดใหม่เหมือนได้จ้ะ เห็นบ่ หม้อนึ่งกะใสนี่เห็นบ่
หม้อนึ่งอันหลายรอบเลยพี่น้อง
อันปีหนึ่งสามอัน
อันนั้นมื้อนั้นไหม้ก็ไปมาจากบ้านบ่าวเฒ่าเนาะ
เอาเหมือนของบ่าวเฒ่า
ทั้งหม้อทั้งออกมาใหม่ก็ไหม้อีกแล้ว
อันหวดก็ไหม้
หวดก็ไหม้ เออ มื้อเช้า ไปแต่เช้าอยู่ดิเจ๊ ไปหาหมอ
แม่น จนว่า โอ้ บ่าวเฒ่าตื่นแต่เช้า
กะเดินมาพี่น้อง เดินมาบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ เห็นไฟมันเปิดช่วงตี 4 กว่า
เจ๊นอนบ่หลับ
นึกว่าพี่วินเพิ่นจะไปนำ เพราะว่าพี่วินเพิ่นก็จะนัดไปรับยาคือกัน ไปตรวจน้ำตาลคือกัน
แม่น
แต่ว่าเพิ่นแบบว่ายังเหมือนมีไข้ก็เลยบ่ไป
ไข้แล้วก็ไอด้วย
เจ๊เพิ่นเลยว่าอาทิตย์หน้าจึงจะพาตาวินไป
จ้า
ของบ่าวเฒ่าก็ไปแต่เช้า ก็ไวแน่มื้อนี้ ไปไวเฮาก็ได้คิวไวแหมพี่น้อง เฮาก็ได้พบแพทย์ไว แล้วเฮาก็ได้รับยาไว ก็เสร็จประมาณ 4 โมงพุ้นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าก็เอารถไปต่อภาษีรถ แล้วก็เอารถเข้าเช็คระยะหลายอย่างกันจนค่ำ
โซ่อยู่ใน
ครับ เมนูหยังเจมื้อนี้
ต้มปลานะ อันใบมะขามอ่อนค่ะบ่าวเฒ่า
ต้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง
บ่ใส่อันนั้นนี่สิใส่บักนาวเอา
เอาคือว่าจะใส่ใบมะขามอ่อน
ใส่แล้วใบบักนาว
ใส่แล้ว
บักขามอ่อนเยอะแยะ
ส้มๆ ต้มปลาพี่น้อง
มันจะนัว
วันนี้ต้มปลา
เห็นกับหยัง ขาวจุนพูนอยู่บ่าวเฒ่า
ต้มปลากับหยังเจ
ส้มตำค่ะ เฮ็ดไปแล้ว ส้มตำ เจ๊เฮ็ดไปแล้ว
โอ้
ขอแต่ข้าวสุกก็คือพร้อมกันกินเลย
ส้มตำ
ส้มตำ
นะครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ต้มปลา ส้มตำ อันนี้ใส่ใบหยังแน่เนี่ย
ใบผักติ้ว
ใบผักติ้วอะ
ผักติ้วขาวบ้านเฮา
ท่านผู้ชมเอา จังไปเบิ่ง จังไปเบิ่งเมนู อันนี้ก็นึ่งข้าว
นึ่งข้าวแล้ว
เต้าคู่วันนี้ เจ๊ลอตเตอรี่เต้าคู่บ่ต้องห่วงฝีมือเพิ่น <laughs> ปล่อยห่างบ่ได้ไฟไหม้หม้อ
ไฟไหม้เพราะฝอยเด้
ฝอยว่าซั่นเจแล้วว่า ฝอย เอามากินข้าวแลงนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงชุดบนอย่างเดียวให้เด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นเลขวิ่งถือว่าแม่นเดินดีนะครับ บ่เด็ดจริงบ่ลงให้ท่านผู้ชม และบ่าวเฒ่าได้สูตรเลขติดนะครับ เลขติด เลขติดนี่มา
อุ้ย สุดยอดเลย
สุดยอดไปเจ๊
มันนัวใบมะขาม
เลขติดนี่เป็นสูตรของปู่ท่านผู้ชม สามตัวนี้มาได้บนล่าง เดินดีเดินยาวนะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยเอามาใส่เลขเด่น เลขเด่นชุดบนบ่าวเฒ่า
เติมมะเขือเทศนิดนึง
เติมน้ำปลานะครับ เป็นชุดบนงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 จังไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ไปกินข้าวพร้อมกันพร้อมนะครับผม เบิ่งส้มตำเจเพิ่นท่านผู้ชม ป๊าดพี่น้อง
เอาบ่ได้แซ่บอีหลีดิบ่าวเฒ่า
เจ เจ อันนี้คือมีตอน
อันนั้นของชอบเจ้า
เจเพิ่นจะใส่ตอนปลาแดกมาให้บ่าวเฒ่านำพี่น้อง บ่าวเฒ่ามักสิ
เพิ่นมัก
แต่ว่าหมอก็ว่าจะกินรสเข้มหลาย
รสจัดหลาย
รสจัดหลายเด้เจ
เฮาก็จำเอา ต้องกินตอน
เออ หมอเพิ่นว่าควบคุมอาหารให้เด้อว่าซั่น น้ำตาลก็หลายอยู่เด้พี่น้อง น้ำตาล
โอ้
189
ยาเดี๋ยวเฮาพยายาม
พยายาม เพิ่นหมอก็ว่าให้ควบคุม
กินปลาหลายๆ
เบิ่งต้มหม้อต้มปลา
โอ้ย จะแซ่บ
หอม เอาจนปูนอยู่ดิ
ตักขึ้นด้วยเจ
โอ้ย เจ ย่านมันมุน
เออ เบิ่งเนื้อปลา เจตัก มาเด้อท่านผู้ชม ปลา ปลานิลหนองบ่เจ
ปลานิลหนองบ้านเฮา บ่แม่นปลาเลี้ยงอันนั้นดอกบ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชม ต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อน
มันขาวเพราะหยังรู้บ่ ใบมะขาม
เนื้อขาว
เจล้างเกลือก่อน หอมหอม เจล้างใส่ใบอันบักขามอ่อนกับผักติ้วน้อยหนึ่ง
มาท่านผู้ชมมา
นี่เห็นบ่ ต้มปลา ใบผักติ้ว
เอานี่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ชุดบนนะครับ งวดที่ผ่านมาที่บ่าวเฒ่าลงนะครับผม เด่นนะครับ เด่นบน 0 กับ 9 วิ่ง 0 กับ 9 นะครับ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ 9 มาหลัก 10 พี่น้อง 0 กับ 9 นี่จะมาหลัก 10 01 05 07 91 95 97 เลขติดบ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ เลขเด่นนี่ 9 นี่มานะครับ ให้อยู่หลัก 10 แต่ว่าชุดนี้กันกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ไม่เข้านะครับ เพราะว่าเลขติดบ่เข้า งวดนี้ท่านผู้ชมได้มาแล้วนะครับ ปู่ก็เลยว่าบ่าวเฒ่าเอาเลขติดปู่ไปใส่เด้อนะครับ เลขเด่นบ่าวเฒ่างวดนี้พี่น้อง เด่นบน 0 กับ 5 เด่นบนนะครับ วิ่งบน 0 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เลขติดงวดนี้เอาสูตรของปู่มาใส่ 679 สูตรนี้พี่น้องมาได้บนล่างนะครับ เลขติด 679 มาได้บนล่างนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เดินดี 679 เดินดีทั้งปีนะครับ มาได้บนล่าง ปู่เลยว่าบ่าวเฒ่าเอาเลขติดปู่ไปใส่เลขเด่นนะครับ จับคู่ 06 07 09 56 57 59 นะครับ งวดนี้เด่นให้ที่ 5 นะพี่น้องนะครับ ถ้ามาคือมาหลัก 10 เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าบ่าวเฒ่าให้กันกลับตัวไว้ด้วยนะครับ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ เด่นบนนะครับ 06 07 09 56 57 59 เน้นที่หลัก 5 นะครับผม เน้นก็เน้นสามคู่ 56 57 59 ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาล่างได้นะครับ เผื่อมาเลขท้ายสองตัว แต่ว่าเด่นบนเลยพี่น้อง ผู้ใดมักล่างก็กันไว้นะครับ กลับตัวนำ เน้นคือสามคู่ ผู้ใดมักชุดรองก็ 06 07 09
บ่าวเฒ่าให้ถามเลยค่ะ
นะครับ
0 กับ 5 มาด้วยกันได้ ได้บ่คะ
0 กับ 5 นะครับผม
ค่ะ
กับเปอร์เซ็นต์ตามสูตรกะมีโอกาสมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีโอกาสมาได้ เพราะว่า 0
มาได้นะคะ
0 นี่อยู่หลัก 10 อยู่แล้ว แต่ว่าเลขติดนี่งวดนี้บ่มี 5 นะครับผม เพราะว่าเอาสูตรของปู่มาใส่ 679 ผู้ใดมัก 05 ก็จับใส่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ เอาเจ้ มากินข้าวนำกันเจ้บัด
มา มา
นั่งเจ้นั่ง
เอากระนึ่งฮ้อนๆ นี่บ่าวเฒ่า
เอา พรุ่งนี้วันที่ 8 เป็นตลาดนัด
ข่อยลืมตลาดนัด
เจ้เพิ่นจะไปลงขายลอตเตอรี่
มื้ออื่น
ขายลอตเตอรี่ตลาดนัดของผม
มื้ออื่นลืมแม่ลืม
บ่เจ้
โอ้ย เนาะ ลืมอีหลีดิแม่หมู
บ่
จ้ะ
เอาละเจ้ เอฟซีถามมาอยู่เด้นะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย ของลูกสาวเจ้ส่งมาให้น้องชาย
บ่แม่นบ่
บ่เข้า งวดเมื่อกี้บ่เข้า
เพิ่นว่าให้เว้ย
เอากะเข้ามาสองงวดสามงวดแล้ว บ่เป็นหยัง เฮากะมาลงให้
บ่
หาเพิ่นเปรียบเทียบเบิ่งว่าทางเมืองเลยเขาเจ้าดัง เขาเจ้าหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ตัวใด
ได้ เดี๋ยวเจ้สิมื้ออื่น
เจ้นี่ติดนี่ อันนี้ อันนี้ว่า
ทิชชู่
อันทิชชู่ เอา
ขอบคุณบ่าวเฒ่า ขอบคุณ
เอา หลายๆ เจ้เราอยู่ในครัว
อันเพิ่งออกจากครัวมา เดี๋ยวเจ้สิลอง
เอฟซีก็จะว่าอยู่ โอ้ เจ้เราขยันเฮ็ดกับข้าวนะ เราเฮ็ด
มาเฮ็ดแหม
คนหน่อยๆ เราก็เฮ็ดได้หลายเด้เจ้
เฮ็ด บ่เคยเฮ็ดหน่อยเทื่อเนาะแม่หมูอยู่นี่
เออ เบิ่งพี่น้อง เต็มหม้อยามเช้าบ่กินเด้
พากันบ่กินซ้ำนี่ บ่าวเฒ่าก็บ่กินบ่กินข้าวเช้าเนาะ
ยามเช้า เออ
ค่ะ
แต่ว่าหมอว่าเจ้
แซ่บเนาะ
ฮะ
หมอก็กำชับมาแล้ว ให้ควบคุมเด้อ เอาสั่นหมอว่า
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาก็กินปลาเอา
ยาก็ให้มาเพิ่มท่านผู้ชม
เพิ่มบ่เป็นหยังดอก
แต่ว่าพยายามกินปลาแม่นอยู่ เพิ่นว่า เออ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเป็นคนมักกิน
ร่างกายบ่แข็งแรงก็บ่หยัง แต่จิตใจเฮาแจ่มใสมันก็ไปควบคู่กันคือเก่าล่ะบ่าวเฒ่า เจ้ก็เคยเป็นโรคเป็นภัยมาคือกันล่ะ เออ เอา สู้ๆ ไปเฮ็ดจิตใจแจ่มใส
เบิ่งท่านผู้ชม ต้มปลาเจ้ซิมแล้วบ่ ซดเบิ่งอะ ซดให้
โอ้ย แซ่บ
เป็นแต่แซ่บอยู่ท่านผู้ชม ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนนะพี่น้องเนาะ ต้มแบบบ้านเฮาแล้วกะ ส้มตำนี่ผมมักนี่แหล้วพี่น้อง มักตอนปลาแดกนี่ เดี๋ยวมากินนำกัน
แซ่บ
นะครับ จะมาเอฟซีเพิ่นว่าบ่เบื่อดอก เพิ่นว่าบ่เบื่อดอก ลงให้โลด ท่านผู้ชม
ป้า
จังได๋เจ๊
สุดยอดเลยบ่าวเฒ่า
สุดยอดเลยบ่
น้ำนัวแฮง
นัวแฮง
ลาสิบอกเคล็ดลับใบมะขามแซ่บกว่าแนวอื่น
เคล็ดลับ ใส่ใบมะขามบ่
แม่น บัดนั้นก็เฮ็ดให้โตปลาเฮาใสพร้อม
ตัวปลาขาว
ขาว
ขาว
เจ๊ลองเบิ่งแล้ว บัดนี้ของอันบักขามเปียกมันเป็นอีกจังหนึ่ง แต่อันความนัวบ่สู้เพิ่นนี่
เออ
ประมาณน้ำลายไหล
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับนะ แคปหน้าจอที่พี่น้องบ่าวเฒ่าจะได้กินข้าวบาดนี่ นี่ครับ ชุดบนอย่างเดียวได้อพี่น้องได้อ งวดที่แล้วนี่ 9 มาหลัก 10 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจออีกรอบพี่น้องนะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับ 16 มิถุนายน 2567 เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น 0 กับ 5 เน้นไปที่ 5 เลขติดนี่เป็นสูตรของปู่ครับ 6 7 9 เดินดีทั้งปี มาได้ทั้งบนทั้งล่าง เลขติด 6 7 9 นี่มาได้บนล่างได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีเลขเด่นล่างก็เอา 6 7 9 ไปติดนะครับ จับคู่ 06 07 09 56 57 59 เน้นที่หลัก 5 56 57 59 นะครับ ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้ดิพี่น้องนะครับ มาล่างได้นะครับ กะกันกับตัวไว้นำแน่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เอามากินข้าวแลงนำกัน
มาเลยค่ะ มา
<laughs> เอาขอบคุณเจนะครับผม ค่ะ ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ